อีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา ในวันนี้นะ ผมจะพาท่านไปเดินเที่ยว
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาเบิงวิธีต้มน้องงัวเด้อจ้า เดี๋ยวสิถามป้าเบิงว่าเพิ่นใส่อีหยังแหน่ในหม้อนี่ มีหยังแหน่เนาะป้าในหม้อต้มน้องงัว
ข้างล่างน้องงัวน่ะก็สิมีใบบักซีดากำหนึ่ง
อ๋อ
บัดนี้เอาหนองงัวลง แล้วเอาน้ำใส่นิดหน่อย ใส่หลายเดี๋ยวมันสิบ่ เพราะว่าน้ำมันอยู่น้ำหนองงัวแล้ว ก็มีตะไคร้ มีข่า ใบกระสัง
ใส่เกลือไปน้ำ
ใส่เกลือก่อนเลยจะค่อยใส่ผัก ยังอยู่ใบบักกูด อันนี้กำลังหูดใบบักสังใส่กันข้าว
ก็คือ ใบบักซีดาห้องน้องงัวตามไปแล้วก็ใส่น้ำพอท่วมแล้วก็ใส่เกลือ
กัดข้าว
ก็มีใบ ตะไคร้
ตะไคร้ข่า
ตะไคร้ข่าแล้วก็ใบบักสังนี่คือใบบักสังนี่คือที่เด็ดเลย
ยังอยู่ใบบักกูด
นี่กัดข้าวอย่างดีเลย ใบบักสัง แล้วก็สิหาใบบักกูดมาใส่อีก
แม่น อันใดหอมเอาจะค่อยเอาลง
ต้มน้องงัว เช้านี้งัวออกลูก
บ่ายนี่ก็ได้ต้มน่อง
ก็เลยได้มีหนองงัวหรือโลกงัวออกมาเขาก็เลยมาต้มกันต้มกินเป็นอาหารต้มไว้เป็นอาหาร ต้มน้องบัว
สุกแล้วสุกแล้ว
หลังจากต้มมา1 ชั่วโมงครึ่ง น้องงัวของเฮาก็เปื่อยแล้ว เต็มถาดพอดีเลย เบิ่งไปหยังนี่ไข่สาบ่นี่ปะเตียวเพิ่นไข่สาบ่
แม่นไข่สาหากล้วยนี่หากล้วย นี่หากล้วยมัน นี่หากล้วยนี่ไข่สา
ว่าจะได้จ้า ว่าจะได้ตาลือ
น้อง
ตาชัย
นี่งัว
น้องข้วยก็กินแล้ว
นี่มัน
เหลือแต่น้องเมียบ่ทันได้กิน
หั่นแล้วก็สิขึ้นเตาไฟใหม่
หลังจากต้มเปื่อยแล้วก็สิได้นำมาหั่น
หั่นแล้ว
สิได้ไปต้มใหม่
ปรุงเครื่อง
เดี๋ยวหั่นก่อนจ้า
ต่อไปก็จะเป็นการหั่น มันก็บ่ต้องหั่นหน่อยดอกเฮา
ตอนละค่
แม่นค่ำละตอนรอนละค่ำเลย อันนี้มันอยากเละไป
ำน้องงัว
บอนฟุตมัน
เปื่อยดีขนาด
เปื่อยแห้งผูด เพราะว่าป้าอยู่เฮือนเพิ่นก็อยากได้กินไปเปื่อย
บ่ต้องยำ
ป้าอยู่ทงก็เลยต้องเฮ็ดให้เปื่อยๆเถอะใจผู้อยู่บ้าน
อืดพี่น้องเอ้ยเบิ่งไข่สา
ไข่ใหญ่ใหญ่
ไข่สาคือสมบูรณ์แบบแท้
ลูกมันใหญ่เนาะไข่สากันใหญ่
สำหรับคนที่มัก ต้มน้องงัวเด้อแต่ข่อยนี่ข่อยบ่กินงัว
นี่ก็เอิ้นว่าคนเลี้ยงให้กินอุดมสมบูรณ์
มันก็เลยอ้วน มันก็เลยไข่ใหญ่
จะเอาหยังเลี้ยง
งัวก็เลยอ้วน
ไข่สาคือสมบูรณ์แบบแท้ตาลือตาชัย
ฮะเอาใจเลี้ยง
เอ้ว่าแต่เอาหญ้าเลี้ยง
เลี้ยงด้วยใจ
เลี้ยงด้วยใจ
กินลึกที่หลัง
ให้กินทุกอย่าง
เออ ไข่สาพี่น้อง
ขนาดกล้วยสุกยังกินเนาะบ่
บ่ได้ให้กินแต่หญ้า
อ่อนโคโลคิเล
เสริมทุกอย่าง
เบิ่งว่า
มันเละแห้งเห็นบ่มันเปื่อยหลาย
เขาเอิ้นว่าเปื่อยจ้าคุณป้าคะว่าให้มัน
มันเปื่อยหลายเห็นบ่
น่ากินอย่าว่าเละ
มันเละนะ มันเปื่อยแห้ง
เพื่อให้โหด
ดีแล้วแหละไฟเฮามัน
ไฟให้มันดี
ฟืนธรรมชาติ
ไม่พยุงเนาะ
ฟืนในไม้พะยุงเลยนี่ <laughs> เอามาตั้งไฟ ลุกดีขนาดฮ้อนดีขนาด
ให้ว่าปลูกไม้ป่าบ่ได้ประโยชน์
ได้อยู่
ได้หลายประโยชน์
นี่เครื่องหมู่นี่ก็
สิเอาใส่ค่ะ
มีทุกอย่างจ้าในสวนบ่ได้ซื้อหยังดอก
บ่ได้ซื้อ
คนมีค่า
บ่ได้ซื้อเลยมาสวนนี่
ได้ซื้อแต่ผงชูรส
กับรถที่
หอมกระเทียมรสดีนี่แหละที่เฮาเฮ็ดบ่ได้ นอกนั้นของในสวนหมด
บ่ได้เฮ็ดตอนหน่อยดอกเด้อพอ
ตอนละค่ำ
แม่ หั่นแล้วก็ลงหม้อ
ขั้นตอนต่อมาหลังจากหั่นแล้ว
เอาลงหม้อ
ก็เอาน้ำต้มเก่านั่นล่ะเอามาต้มแล้วก็เอา
สิได้ตำพริก
น้องงัวที่เฮาหั่นน่ะเอามาลงเสร็จแล้วก็สิใส่หยังอีกปะ
ตำพริก ตำพริกกระเทียมหอม เผ็ดพอปานกลางเด้อผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่สิตรงๆนี่บ่ค่อยมักเผ็ดปานใด
ตำพริก
ก็
ใส่พริก
ใส่พริก
หอมกระเทียม
กับ กระเทียมกับประมาณจัก3 กีบก็ได้ หอม อย่ามันเผ็ด เราก็สิใส่ลูกโดดแหน่จัก9 หน่วย10 หน่วย ผู้เพิ่นมักเผ็ดเพิ่นก็สิได้หยิกใส่ อ้าวเครื่องปรุงที่ตำแล้ววังหนึ่ง
ใส่เลยจ้า พริกก็บ่ต้องตำแหลกแห้งเฮ็ดพอโขลกๆ เสร็จแล้วมีอะไรเอามาเลยจ้าคุณป้า
โอ้ ข่าตะไคร้เพิ่มลงอีก
สมุนไพรใส่ไปเยอะๆมันจะได้หอมๆแซ่บๆข่าตะไคร้
แม่น
ใบมะกรูดใส่ตอนใด
ใบมะกรูดก็ใส่ไปแน่แล้ว พวก ใบหัวละใบกะเพรา
กะเพราใส่ตอนไก่สิปิด
แม่นกับผักอันนั้น ใบเลือด
ผักอีเลิศเอาไปใส่ทีหลัง
แม่นเอาใส่พร้อมกะเพราโอเค
ส่ำนี้ก่อน
จ้า
เดี๋ยวให้เดือดก่อนเดี๋ยวก็ใส่ใบกะเพรากับผักอีเลิศ ผงชูรส ใส่ยัง
ผักอีเลิศ ผักอีเลิศลงแล้ว
ผักอีเลิศหรือใบชะพลูอันนี้คือ
อันนี้ใบกะเพรา
ใบกะเพรา
อีตูไทยคือว่าใบกะเพรา
บ้านเฮาเอิ้นอีตูไทยใส่หลายๆแฮ่งหลายแฮ่งแซ่บ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
คนเลยจ้ะ หลังจากนั้นก็สิได้ ยกลงจากเตา ส่ำนี้ก็คือเสร็จแล้วจ้ะ ต้มน้องงัวแซ่บๆฝีมือป้าสำรวย
แซ่บแซ่บ
แซ่บหลาย เดี๋ยวสิตามหาคนมาซีมก่อนจ้ะ
พูดคนเลย
ต่อไปก็สิตักไปซีมเด้อฮะเนี่ย
เอาไข่เนี่ยเพิ่ง
เบิ่งครับพี่น้อง พี่น้องคิดว่ามันสิแซ่บบ่ผมว่าสุดยอดเด้เนี่ย
อาหารสเลิศ
อาหารนี่หากินยากครับ
เป็นยาอายุวัฒนะเด้อป้าเพิ่นบอก
โบราณเพิ่นว่าเป็นยาอายุวัฒนะ
อายุวัฒนะ
ผู้ใดกินแล้วสิมีผิวพรรณผุดผ่อง
ปึงปัง
ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วเข้าถ้วยเฮาเรียบร้อยแล้วต่อไปก็สิเข้าปาก กินก่อนแต่ว่าฮ้อนแห้งเด้อครับพี่น้องให้เป่าก่อนเด้อ บ่ได้มักฮ้อนปานนั้น
เปื่อยดีบ่
เยี่ยม
ยาอายุวัฒนะ
บ่เท่า
ต้มน้องวัว
ต้องส่งสินมไปหลายปี
บ่เท่าง่ายหรอกฮะ
ว่าเท่าง่ายอายุลดลง
ว่าแซ่บหลายครับพี่น้อง โดนๆมีเถื่อ หนองงัว
9 เดือน 10 เดือน
รอเป็นปีกว่าๆพุ่นแหล้ว
รอมา
เกือบปี
แต่ว่างัวเฮาก็ออกเรื่อยๆเลย
ออกมาเหลือแต่ว่า หลายเดือน เพราะงัวเฮามันบ่หลาย
แต่ต้นนี้สาใจอยู่ดอกมันใหญ่ แต่ต้นแจกพี่แจก
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง กับฝากช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาในเด้อครับพี่น้องสอนกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
กินต่อ